สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับรีวิวหนังสือพิมพ์ รายวันนะครับของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ต้องขอบคุณ หอสมุดรัฐสภานะครับผมเริ่มจากไทยรัฐก่อนเลยนะครับ ซักฟอกต้นเมษายน ขย่มเขย่ารัฐบาลเพิกเฉยนโยบายนะครับข้าราชการรีดไถ มาเฟียเกลื่อนเศรษฐาถกนายกออสซี่หรือออสเตรเลียนะครับ ส่งแรงงานไทยไปทำเกษตรฝ่ายค้านขอชงเปิดอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองคาดต้นเดือนเมษา ข้อหาไม่ทำตามสัญญารีดนาทาเรนประชาชนทำลายหลักนิติธรรมไร้จริยธรรมไร้ความสามารถ ไร้วุฒิภาวะ ไร้ประสิทธิภาพครับจองกฐิน ด้านบนนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็ร่วมงานททท.โลกนะครับ ภาพก็จะเป็นทูลกระหม่อมหญิงนะครับก็จะมี ท่านโชว์ภาพสาธิต Eco Paper นะครับ ที่ผลิตจากเส้นใย ในงานมหกรรมท่องเที่ยว ที่ เบอร์ลินนะครับเยอรมนีนะครับ ในภาพก็จะมี ฟ้าหญิงอุบท่านหญิงอุบลรัตน์ไม่ใช่ครับถูกต้องทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับแล้วก็ผู้ว่ากลางถาปณี เกียรติไพบูลย์นะครับชื่อเล่นท่านชื่อกลางนะครับแล้วก็มี ท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลนะครับ นี่ก็เป็นภาพนายกเศรษฐานะครับกลุ่มผู้นำ นายเศรษฐา ทวีสินนายกและรัฐมนตรีคลัง และผู้นำชาติอาเซียนยืน ให้ช่างภาพถ่ายรูปหมู่คณะเข้าร่วมประชุมอย่างเป็นทางการผู้นำอาเซียนออสเตรเลียที่นครเมลเบิร์น ออสเตรเลียนะครับตอนนี้นายก ก็ไปที่เบอร์ลิน เยอรมนีแล้วก็จะเดินทางไปฝรั่งเศสด้วยครับ กวาดจับตาต่างชาติทำธุรกิจมืดภูเก็ตสอบวิลล่าฝรั่งกลาง ปิดทางลงหาแพทย์หญิงขอบคุณทุกกำลังใจนะครับศึกกระเทยจบแล้ว ปรับสองปีนคนละ ห้าพัน ไทยเยียวยาให้ หนึ่งหมื่น คุมสองกระเทยส่งฟ้องขัง ศาลแขวงพระนครใต้แล้วก็หาทำร้ายร่างกายหนึ่งในสองยกมือไหว้ขอโทษผ่านสื่อนะครับ อ่ะก็ดีครับอโหสิกรรมกันไปนะครับ แล้วก็จะได้ฟื้นความสัมพันธ์กันนะครับ ภาคหนึ่งยึดสิบล้านเม็ดแก๊งยาตัวแสบเช่าบ้านหรูแพ็คของเองอนุทินสอบด้วยตัวเองนะครับ อ่า โอเคอันนี้คือไทยรัฐนะครับไทยรัฐ จากไทยรัฐเราก็ไปดู จากไทยรัฐเราก็ไป แป๊บนะครับ อ่า จากไทยรัฐเราต่อด้วย Daily News เลยนะครับ เดลินิวขอบคุณเดลินิวนะครับฝรั่งสวิตกลางทำเฉาอีกต่อยป้าดั้งหัก เบ้าตาแตกล้างบางมาเฟีย พิษเตะหมอ ลามทั่วภูเก็ตชาวบ้านขยี้ซ้ำนายทุน เหิมปิดทางลงหาดนะครับ แล้วก็พิษฝรั่ง เตะหมอลามชาวบ้านแฉซ้ำนาย ทุนฮุบที่สาธารณะทางลงชายหาดยามู หาดยามูนี่ใกล้สนามบินภูเก็ตนะครับ มีการออกโฉนดปิดกั้นเส้นทางเดิน หากใครผ่านต้องแลกบัตรสร้างความเดือดร้อนหนักขณะที่ตำรวจภาคแปด ล้างบางต่างชาติแย่งอาชีพคนไทยรวบสามหนุ่มรัสเซีย ตั้งบริษัทปล่อยเช่ารถทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ อันนี้เหมือนกันครับทุนกระหม่อมหญิงร่วมงาน ไอ ที บี เบอร์ลินนะครับ ที่เบอร์ลินนะครับนายกเศรษฐาก็คงจะไปงานนี้ด้วยนะครับผม ครับผมจำไม่ผิดนะครับ แก๊งยึด บ้านอากูเฮ ประกันคนละห้าหมื่นส่งฟ้องสี่พันพวกเชือดสามข้อหาให้ชดใช้ ผมตามเฟซบุ๊กของผู้ว่าฐาปนีเกียรติไพบูลย์นะครับ รู้สึกท่านไปทำดีลธุรกิจเปิดสายการบิน เปิดเที่ยวบินนะครับมีสายการบินคองคอร์ดของเยอรมันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีของ British Airways ของอังกฤษที่จะบินตรงเข้ามา จากยุโรปเข้ามาในประเทศไทยในไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับ เพชรพุ่มพวงสงสารพ่อไกรสอนโดนหลอกศูนย์เจ็ดล้าน ศึกซักฟอกระบายอารมณ์พิราชบานเย็นรายงาน โรมฉุนนี่เมื่อวานนี้เข้มเลยนะที่สภาครับ โรมฉุนโดนเรียกไอ้หนูคาสภา ฝ่ายค้านล็อกเป้าใหญ่ไม่ยึดทำตามนโยบายอภิปรายทั่วไปรัฐบาลนะครับฝ่ายค้านได้ข้อสรุปอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติ ซัดไม่ทำตามนโยบายปล่อยให้ผู้มีอิทธิพล ในและนอกประเทศเรียกเก็บผลประโยชน์นะครับ ลายภาพพระราชทานนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน มอบลายผ้าพระราชทานผ้าลาย สิริ วัชิราภรณ์นะครับและผ้าลายฉบับปัตตานี และเครื่องหมายรับรองแฟสินค้าแฟชั่น และหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนที่นำไปต่อยอดนะครับที่โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok นะครับ นายกเศรษฐาอารมณ์ดีนะครับป้อนอาหารหมีโคล่า เขาเรียกโคล่านะครับ โคอาล่านะครับที่ออสเตรเลียนะครับปปปบุก ตรวจสปกกวาดล้างนายทุนนะครับ เฉาโชนี่จับกุมนายตำรวจจับกุมนายสตรามันดีเลอร์มัตติอุสสัญชาติสวิตนะครับหลังจากทำร้าย นางสาวณัชนนณัชนันนะครับ ที่นู่นในกระบี่เนี่ยนะครับ ด้านฟิลิปปินส์สองกระเทยปินยกมือขอโทษนะครับ แจ้งข้อหาฝากขังที่ไม่กระทบสองประเทศอ่ะละ แล้วต่อกันนะครับแล้วต่อกันแล้วต่อกันอโหสิกรรมกัน อ่ะไปกันต่อนะครับจากเดลินิวส์เราก็ไปที่ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการรายวัน ผู้จัดการรายวันเตือนปูกับไทยก่อวิกฤตซ้ำนิรโทษนะครับทักษิณได้เฮได้ไปเจียงใหม่นะ ไปบ้านเกิดที่เจียงใหม่สันกำแพงครับ จุลิน ยันไม่มีใครห้ามยิ่งลักษณ์กลับไทยแต่เป็นเพราะหนีคดีเองโอ้พูดเหมือนชวนหลีกภัยเลย <laughs> แล้วต้องกลับมารับโทษ เตือนใช้ทักษิณโมเดลจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเกิดวิกฤตซ้ำรอยนิรโทษกรรมสุดซอยเตือนพรคาดหลังสงกรานต์เป็นเวลาดีที่ยิ่งลักษณ์จะกลับบ้าน ตามช่องทางใช้บ้านขังแทนคุกตามด้วย อภัยโทษวันเฉลิมพระชนมพรรษากรกฎาคมนี้ยอมพักโทษจนหมดโทษด้าน กรมคุมประพฤติไฟเขียวทักษิณยื่น เดินทางไปเชียงใหม่เป็นไปตามขั้นตอนปกติ เพื่อเพื่อสภาพจิตใจและรักษาที่ดีขึ้นนะครับ นี้นายกเศรษฐานะครับประชุมระดับชาตินายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เข้าร่วมประชุมเต็มคณะนะครับของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียณศูนย์ประชุมเมลเบิร์นคอนเวนชั่นแอนด์เอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์นะครับ เมื่อวานนี้ครับ อัยการสวนปปช.ขัดกฎหมายดึงสำนวนบิ๊กโจ๊กทำเสียรูปคดี อันนี้มีการจับยาบ้าล็อตใหญ่ที่ สระแก้วนะครับตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจสระบุรีจับยาบ้ากว่าสิบล้านเม็ด บรรจุอยู่ในกระสอบ จำนวนห้าสิบกระสอบ กระสอบละยี่สิบมัด มัดละ สองแสน เม็ดมูลค่ากว่าสองร้อยล้านที่บ้านพักหรูย่านคลองสอง อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ จบกันด้วยดีแชมป์กล้ามโต จับมือเคลียร์ปัญหาหนึ่งในแก๊งกระเทยฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยหลังถูกแจ้งข้อหา ทำร้ายร่างกายฟิลิปปินส์จนได้รับบาดเจ็บและจะไม่มีการดำเนินคดีใดๆ ซึ่งนายแซมได้มอบค่า รักษาให้กับผู้เสียหาย หนึ่งหมื่น บาท นายกลุยยุโรปทันทีรุก เอฟ ที เอ อี ยู ฟรีวีซ่าเชงเก้นนะครับ ฟรีวีซ่าเชงเก้นก็คือวีซ่าที่สามารถเข้ายุโรปได้นะครับโอ้โห จะทำให้การท่องเที่ยวคึกคักมากนะครับคนไทยจะได้ไป ยุโรปได้ง่ายขึ้นนะครับกระเทยไทยผ่านศึก I Will Survive ชนะศึกชนะใจคนดูปรับกระเทยปิน ห้าพัน ตำรวจ ยันไม่มีสวยขากาม ปลอมเหมือนจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อม นายธนงลีลาวรรณสุขรองผู้อำนวยการสถาบันและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนร่วมกันแถลงข่าวเตือนภัยพบปลอม แปลงทองคำรูปแบบใหม่ไม่สามารถใช้วิธีตรวจสอบธรรมดาได้นะครับ ส่งฟ้องแก๊งลูกบ้านอากู ครับทั้งหมดนี้ก็คือ ผู้จัดการนะครับคือผู้จัดการก็ผ่านไปแล้วสามฉบับนะครับ จากผู้จัดการเราก็ไป ในส่วนของมติชนกันนะครับ มติชนอ่ะขอบคุณมติชนครับ มาเริ่มกันเลยครับมติชนนะครับเศรษฐา ชูอาเซียนผนึกออสซี่หนุนเศรษฐกิจสีเขียวโชว์ vision ไทยบน เวทีผู้นำบิน ต่อ ถกบิ๊กธุรกิจยุโรปฝ่ายค้านเคาะซักฟอกรัฐบาล ทักษิณจอไปเชียงใหม่ไม่ขัดเกณฑ์คุมประพฤตินะครับ แล้วก็ด้านบนก็ภาพทูลกระหม่อม กับผู้ว่ากลางแล้วกับท่านรัฐมนตรีสุดารัตน์ท่องเที่ยว และผู้ว่ากลางฐาปนีเกียรติไพบูลย์นะครับ ปีปียุโรปเที่ยวสงกรานต์สุดาวันยันยิ่งใหญ่ นะครับ โชว์ห้าภาคสิบหกจังหวัดยี่สิบเอ็ดวันรัฐบาลยึดโมเดลสิงคโปร์จัดคอนเสิร์ตระดับโลก คลังจี้ธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยอสังหาริมทรัพย์ มีภาพร่วมประชุมนะครับนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีถ่ายรูปหมู่ ก่อนประชุมกับผู้นำอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษ Government House Victory นครเมลเบิร์น นครเมลเบิร์นนะครับ เครือรัฐออสเตรเลีย ก็ออสเตรเลียก็เป็นเครือจักรภพอังกฤษนะครับ เคาะซักฟอก นายชัยธวัช ตุลาธน และ โทษครับ นายชัยธวัช ตุลาธนสสและหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภา พร้อมแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับแถลงผลการประชุม มติ ยื่นยติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสอง เพื่อซักถามการทำงานของรัฐบาลที่อาคารรัฐสภา เมื่อวานนี้นะครับ ถกฝ่าวิกฤตประชากร สู้เกิดน้อยสังคมสูงวัยวราวุธชี้ต้องแก้ด่วนโหนเจนใหม่เดอะแบกจากสมุทรปกขาวชงครม.นะครับแห่สมัครเข้าเตรียมอุดมทะลุหมื่น รับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับสั่งขยายผล นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมเออโทษนะมหาดไทย แถลงชื่นชมเจ้าที่ตำรวจจับของกลางยาบ้าสิบล้านเม็ดจากบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอธัญบุรี และสั่งให้ขยายผลการจับกุมโดยมีนายภาสกรบุญรักษ์ ผู้ว่าปทุมธานีและพันตำรวจโทพลตำรวจโท ธีรสันต์ แก้วแสงเอกนะครับผู้บัญชาการภาคหนึ่งนะครับ แถลงที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี ดูยอดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยนะครับน่าสนใจมากนะครับ ก็เป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เอากลมๆนะครับแฟนรายการเข้ามาหกล้านเจ็ดแสนคนนะครับ รายได้จากการ ประมาณนะครับ สามแสนสองหมื่นหกพัน ล้านครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามามากสุดก็คือจีนหนึ่งล้านสองแสนคนมาเลเซีย แปดแสน แปดแสนแปดหมื่น นะครับรัสเซีย สี่แสนสี่หมื่น เกาหลีใต้ สี่แสนสามหมื่น ครับอินเดีย สามแสน สองหมื่น นะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ โอ้ประเทศไทยท่องเที่ยวคึกคักมากครับ มีหน้าล่ะนายกเศรษฐา ถึงสั่งทำเป็นอาเซียนฮับ ขยายสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ขยาย สนามสนามบินดอนเมืองเพิ่มนะครับ ผม <coughs> ก็ว่าจะทำคลิป ที่ท่านนายกเศรษฐาพูดถึง vision เกี่ยวกับและอาเซียนฮับนะครับยังไม่ได้ทำคลิปเลย โอเคไปต่อนะครับโหเรียกว่างานนายกเศรษฐา ที่ท่านทำงานนี่เราทำคลิปตามไม่ทันเลยนะครับ โอเคจากมติชนครับเราก็มากันที่ข่าวสดครับผม ข่าวสด นี่รัฐบาล รัฐบาลกับทูลกระหม่อม รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยกับทูลกระหม่อมก็ร่วมโปรโมทประเทศนะครับ บินเยอรมันฝรั่งเศสนิดก็คือชื่อเล่นของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ พิจารณาขอฟรีวีซ่าเชงเก้น ขึ้นโชว์วิสัยทัศน์บนเวทีผู้นำอาเซียนออสเตรเลีย ฝ่ายค้านข้อรัฐบาลข้อซักฟอกรัฐบาลแบบไม่ลงมติเล็ง ดันเมษายนกรมคุมประพฤติไฟเขียวทักษิณกลับไทยได้เศรษฐาออกจากออสเตรเลียบินต่อ เยอรมันฝรั่งเศสจัดคิวพบสองผู้นำเปิดทาง เอฟ ที เอ ไทย อี ยู และฟรีวีซ่าเชงเก้นนะครับสุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก ถ้าได้นี่ โอ้โห เรียกว่าการเดินทางการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับยุโรปนี่จะ คึกคักเลยนะครับ ศึกเทยไทยปิน จบแล้วนะครับศาลปรับคนละ ห้าพัน โอเคเปิดบูธทททที่เบอร์ลินนะครับดึงเงินเข้าประเทศไทย ห้าแสนแปดหมื่น ล้านนะครับเข้าประเทศพักเบรกนะพักเบรก นายเศรษฐา ทวีสินนายกก็ป้อนอาหารหมีโคอาล่านะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลีย นายกย้ำข้ามโลกไม่ประมาทไฟป่าคุม จุด เผาต้นตอมลพิษเชียงใหม่อากาศสุดแย่นะครับสามสิบสี่จังหวัดทะลัก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกวาดล้าง นางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีสำนักนายกกำกับดูแลสบคพร้อมด้วย พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุรี เปิดปฏิบัติการ กวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะครับย่านตลาดนัมเบอร์วันรามคำแหงนะครับ เตือนทองเก๊ระบาดหนักอ่ะจบศึกกระเทยฟิลิปปินส์ กับไทยโอ้ดีใจด้วยนะครับผมก็ ไม่อยากให้มันขยายผลบานปลายนะครับก็เลิกแล้วต่อกันไป โอเคป้ายเราไปกันต่อนะครับจาก ข่าวสดนะครับเราก็มาที่ สยามรัฐนะครับ สยามรัฐก็ ศึกษาธิการ ดีเด่นหนึ่งพฤษภาคมปรับขึ้นเงินเดือนครูโอเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหมู่นะครับนายกเศรษฐา ถ่าย กับผู้นำ ที่เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียก็นี่ ลูกมาโกสนะครับขวามือผมไม่ทราบเหมือนกันใครปปชเล็งผุด เล็งอุทธรณ์คดีรถโชว์ ฝ่ายค้านลุยซักฟอกรัฐบาลนะครับ อันนี้ท้าทายอ่ะอันนี้ก็สยามรัฐนะคงจะเป็น เจาะลึกเขาอะโชว์ผลงานในรอบยี่สิบสามปีศาลปกครองปิดจ็อบ หนึ่งจุดแปด แสนคดีม้าไทยนำโด่งถูกฟ้องมากที่สุดนะครับ นายกเศรษฐาถกผู้นำนักธุรกิจอาเซียนดันลงทุนดิจิตอลสองล้านล้านเหรียญนะครับ มติฝ่ายค้านนะครับชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้า พรรคก้าวไกลกับฝ่ายค้าน ก็ยื่นอภิปรายแบบ ไม่ลงมตินะครับเมื่อวานนี้ นะครับก็คาดว่าก็จะก่อนปิดประชุม สภานะครับ ก่อนจะปิดเขาเรียกปิดอะไรปิดสภาปิดสมัยประชุมอ่ะ เดือนเมษายนนะครับก็คงจะเข้มข้น มันมีสีสันขึ้นมาเลย จาก สยามรัฐ ก็มาดูไทยโพสต์ ไฟเขียวแมวเดินสายคุมพุทธขอแค่กลับเป็นคนดีปูฝันค้าง ออยู่ปปชอีกคดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพนายกเศรษฐาถ่ายรูป ที่ออสเตรเลียนะครับซักฟอกหนึ่งห้าสองรัฐบาลไร้จริยธรรม หน้าสองของ ไทยโพสต์วันนี้มาเซียมเลยนะ <laughs> มาเซียมเลย นารีมาเศรษฐาไปนะ นี่มาเซียมเลย นายกปลื้มจบทริปจิงโจ้บินต่อเยอรมันฝรั่งเศสนะครับ โอ้เข้มข้นมากนายกเศรษฐาทำงาน ดูประเทศไทยมีความหวังขึ้นเยอะเลยนะครับ แนวหน้านะครับ ทั้งสยามรัฐทั้งไทยโพสต์ทั้งแนวหน้านี่ เรียกว่าเป็นแบบ สายสลิมหัวเหลืองนะแต่ว่าโอ้โห งานนี้ก็ต้องรายงานข่าวนายกเศรษฐานะครับเต็มที่เลย เรียกว่านายกนายกทำงานให้ สื่อตรงข้ามชมแล้วกันอ้าว โอเคแนวหน้านะครับขอบคุณแนวหน้า พฤหัสบดีเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับปปชขอสามสิบวัน ลุ้นอุทธรณ์คดีโรดโชว์นะครับปูยังไม่พ้นพงหนามรอดูคำพิพากษา ศาลฎีกาตัวเต็มสั่งเร่ง อนุสอบสวนคดีครั้งเก่ากรมคุมประพฤติเปิดทางแมวยื่นขออนุญาตบินไปเชียงใหม่นะ ฝ่ายค้าน ซักฟอกรัฐบาลหนึ่งห้าสอง ชำแหละรัฐบาลนะครับ ก็จะเตรียมยื่นญัตติต่อประธานสภาวันที่สิบสามมีนาคมนี้ก้าวไกล ถล่มผลงานหกเดือนประชาธิปัตย์ล็อกเป้าเอื้อทักษิณ เมื่อวานนี้ที่กรรมาธิการ ห้อง ห้องไหน ห้องสี่ศูนย์เก้าหรือไงเนี่ยแก้ข้อพิพาทเมื่อวานนี้ นักข่าวเยอะเหมือนกันนะครับ แก้ข้อพิพาทนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการ สำนักอุทยานให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมกรรมาธิการที่ดิน และกรรมาธิการความมั่นคงครับมี ปัญหาพิจารณาข้อพิพาท ทับซ้อน ก็ลงพื้นที่กันก็ ถ้าทำให้มันง่าย <laughs> ก็เพิกถอนออกไปนะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับไม่ ไม่เห็นต้องไปทำอะไรให้ยาก และที่สำคัญคืออะไรครับแฟนรายการ เวลาไปมันเปลืองนะมันเปลืองงบหลวง ไปค่าไปเนี่ยค่าไป ค่าไปดูเนี่ยเผลอๆเป็นล้านนะแฟนรายการทราบไหมครับ มันเยอะนะแต่คุยเจรจาบนโต๊ะเอาแผนที่มากางอ้าว หรือก็เพิกถอนออกมามันจะง่ายขึ้นนะ ย้ำไม่เอาแผนที่ทหารชัยวัฒน์นัดรังวัดพื้นที่เขาพิพาทกรรมาธิการแฉสิบรายชื่อได้สปก.มิชอบนะครับมทหนึ่งไม่ให้ซัดไม่ให้เกียรติคนไทยปราบมาเฟียใช้กฎหมายเด็ดขาด ด้านบนนายกเชื่อมั่นผลสำเร็จ ถกอาเซียนออสเตรเลียนำประโยชน์สู่ ประเทศเยือนฝรั่งเศสเยอรมนีต่อนะครับแนวหน้า ขอบคุณแนวหน้านะครับ แล้วก็มา Bangkok Post นะครับ Bangkok Post ก็ นายกเศรษฐาก็ไปเบอร์ลินต่อเลยนะครับ เศรษฐา set off for Berlin Paris เน้น เอฟ ที อี Free Trade Agreement ลงทุนแล้วก็ฟรีวีซ่า agenda เป็น agenda ใหญ่ ที่นายกเศรษฐาจะให้ฟรีวีซ่ากับคนไทย ปกติเนี่ยถ้าจะไป ผมว่าผมก็ยังไปยากนะ ถ้าจะไปยุโรปนะครับ ผมเคยไปยุโรปเนี่ย น่าจะสองครั้งในชีวิตเนาะ ครั้งแรกไปที่โปรตุเกส ครั้งที่สองไปเยอรมัน แต่ตอนนั้นน่ะไปแบบทำงานนะครับ ไปไปโปรตุเกสอยู่ช่องเก้านะครับ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว อยู่ช่องเก้า ก็ไปวีซ่าแบบ วีซ่าทำข่าว แล้วก็ไปเยอรมันก็ตามหลวงปู่ทองสิริมังคโลไป ก็ไปเป็นคณะกับเขา แต่ทีเนี้ยถ้าไปเองเนี่ย โอ้โห แฟนรายการเนี่ยต้องมี statement เป็นแสนแล้วก็ต้องสัมภาษณ์นะ วุ่นวายไปหมดนะครับ แล้วต้องไปเข้าคิวอะไรด้วยครับ ล่าสุดผมไปอเมริกาเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว จำได้ว่าตอนนั้นขอวีซ่าต้องจ่าย ต้องจ่ายเฉพาะค่าเข้าคิวนะ ค่าไปทำวีซ่าเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับ สิบหก ปีก่อน ได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ คือ ห้าพัน บาทนี้ต้องจ่ายแล้ว แล้วก็ต้องมีเงินใน statement ตอนนั้นผม ผมใช้สัก สองแสนเองมั้ง แต่สิ่งที่ผมได้ไปอเมริกาเพราะว่า ผมมีจดหมายเชิญจาก Google ครับ มีจดหมายเชิญจาก Google แล้วก็ไปโชว์ สรุปก็คือถ้าเกิดนายกเศรษฐาดีลจบเนี่ย ผมก็ ไม่มีข้อจำกัดนั่นแหละ ก็คือมีตั๋วเครื่องบิน มีพาสปอร์ต บินไปได้เลย ไม่ต้อง มีเงินในบัญชีเยอะนะครับ ก็เป็นโชคดีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง Thailand Hope Conclude and เอฟ ที เอ อี ยู by next year ชัยวัฒน์ชลงนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ปีหน้าจะได้ ไปเที่ยว ยุโรปกันแบบสบายๆ คนไทยได้ไปเที่ยวกันนะครับ อ่ะ กรุงเทพธุรกิจ ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ชงปีนี้เก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแบบขั้นบันได คลังมหาดไทยหรือภาษีที่ดินครับ World Bank จ่อหั่น จี ดี พี ไทย กรอรับเศรษฐกิจอ่อน ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดผล เปิดสอบแบงก์รัฐ เอ็น พี แอล พุ่ง สองจุดเก้าสี่ แสนล้าน เอส ซี บี เอ็กซ์ ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ฮุบโฮมเครดิตลั่นดีลคุ้มค่าดันธุรกิจพังงาภูมิภาค ก็ไปลงทุนใน ประเทศ เวียดนามนะครับ แล้วก็มาดู ประชาชาติธุรกิจหน่อย เศรษฐกิจไทยบนเรือไททานิกเตือนกับดักเงินฝืดยุค หนี้ท่วม หก เดือนเศรษฐา รถโชว์ สิบหก ประเทศดึง ซี อี โอ โลกปลุกลงทุนไทยนะครับ โอ้นายกเศรษฐานี่เป็นเซลแมนประเทศไทยจริงๆ นะครับก็ ไทม์ไลน์ ของท่านที่เดินทางนะครับ สุภวุฒิสายเชื้อว่าที่ประธานสภาพัฒน์ สะท้อนเศรษฐกิจไทยตอนนี้เหมือนอยู่บนเรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็ง เผชิญปัญหาระยะยาวเสร็จศักยภาพถดถอยและ ระยะสั้นเติบโต ต่ำกว่าศักยภาพชี้โจทย์ ใหญ่ ประเทศประชากรวัยทำงานลดลงรวดเร็วไม่สามารถ สร้างแรงดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศที่จะปลดล็อกศักยภาพเศรษฐกิจไทย ตอกย้ำปัญหาดอกเบี้ยสูง กดทับการฟื้นตัวเศรษฐกิจขณะที่เงินเฟ้อติดลบต่อเนื่อง ห้า เดือน หวั่นเจอโรคติดต่อจีนดั้มสินค้าราคาถูกส่งผ่าน เงินฝืดมาไทยส่งสัญญาณอันตรายกับดักเงินฝืด ยุคคนไทยหนี้ท่วมนะครับ นายกเศรษฐาลุยโชว์ออสเตรเลียเยอรมันฝรั่งเศส พบ ซี อี โอ นะครับ ฟอสเขียวหรือเปล่าอ่านนี้หรือเปล่า บิ๊ก ธุรกิจเหมืองแร่เบอร์สี่ของโลกดึงทุนพลังงาน สะอาด ซี อี โอ สุดยอดหรู ระดับโลก โอ้โห V แอล วี เอช เอ็ม เนี่ยเจ้าของหลุยส์วิกตองเจ้าของ ชาแนลอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ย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  เจ้าของ Hermes เนี่ย โหนายกเศรษฐาจะไปแล้วก็แหมแกก็คงจะเอาผ้าขาวม้า แล้วผ้าไหมนะไป ขายกับ ทาง เอ่อ เนี่ย แอล วี เอช เอ็ม เนี่ยของฝรั่งเศส ผมจำได้เลยนะครับนายกทักษิณ สมัย ยี่สิบ ท่านเป็นปี สองห้าสองสี่ ตอนท่านทำโอท็อป ท่านบอกว่า ท่านมีความฝันที่อยากเห็นผ้าไหมของไทยเนี่ย ขายแพงเท่ากับหลุยส์วิกตองนี่มีแบรนด์ชั้นนำระดับหลุยส์วิกตองอันนี้เป็น เป็นวิสัยทัศน์เป็นความฝันของนายกทักษิณนะครับ แล้วก็วันนี้นายกเศรษฐาก็ จะทำ จะทำให้เราเห็นแล้วล่ะนะครับ ก็ต่อยอดนะครับต่อยอดจากวิสัยทัศน์ตรงนั้น ถ้าถ้าใครเห็นสังเกตว่านายกเศรษฐาเอาผ้าขาวม้า จากกาฬสินธุ์มั้งไปพันอ่าเป็นผ้าพันคอในลักษณะแบบเน็กไทที่ท่านไปประชุมที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ ในการไปที่เยอรมันเนี่ยท่านก็คงจะเอาอะไรไปโชว์ด้วย แล้วตอนที่ท่านลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มีกระเป๋าสานนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นกระเป๋าสาน ด้วยวัสดุอะไรไม่ทราบผมไม่แน่ใจถ้าอาจจะเป็นที่นราธิวาสนะครับ ท่านบอกว่าโอ้โหสวยมากเลยแล้ว เนี่ยจะเอาติดตัวไปฝรั่งเศสด้วย เราก็คงจะได้เห็น นายกเศรษฐา เอายกระดับสินค้าไทยนะครับให้กลายเป็นสินค้าพรีเมียมในระดับโลกมากขึ้น ผมเคยเห็น ไปส่งน้องสาวซื้อกระเป๋าเนี่ยที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าสานเนี่ยกระเป๋าสานกระจูดอย่างเงี้ย ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย พอไปติดแบรนด์โค้ชเข้าอย่างเงี้ยนะครับใบละสองหมื่นครับ นี่ครับไม่แน่ว่าเราจะเห็นกระเป๋า ที่เป็นสินค้าหัตถกรรมฝีมือคนไทยขายใบละแสนก็ได้นะครับ เป็นไปได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับในรายการ จากรัฐบาลที่ ที่ รู้จัก global trend fashion ของโลกนายกเศรษฐานี่แกก็ชอบแต่งตัวนะ อ่าเป็น เป็นคนที่มีแฟชั่นมีสไตล์ ของตัวเองในการ present ตัวเองในการแต่งตัวนะครับ ครับทั้งหมดก็คือ หนังสือพิมพ์วันนี้นะครับที่ผมได้มารายงานกับแฟนรายการขอบคุณหอสมุดรัฐสภานะครับและขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ